ทำงานมากผลลัพธ์น้อยให้แก้แบบนี้ สวัสดีครับหมอซันปลุกพลังใจให้ Growth Mindset ครับ วันนี้ครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำงานเยอะมาก แล้วคุณลองสังเกตว่าผลลัพธ์ของงานที่คุณได้มามันน้อยถูกไหมเช่น คุณลองสังเกตดูว่านี่คุณทำงาน สิบ ชั่วโมง บางคนทำงาน สิบแปด ชั่วโมงทำงานแทบทั้งวัน มีเวลาแทบแบบไม่ค่อยได้พักผ่อนไม่ได้นอน นึกภาพปะแต่ผลลัพธ์ของงานน้อยมาก คุณมี to do list เยอะมาก วันหนึ่งเป็น สิบ ข้อ ยี่สิบ ข้อ แล้วคุณทำตามสิ่งนั้น นึกภาพปะแต่อีกคนหนึ่งฮะซึ่งทำงานแค่อย่างหรือสองอย่าง แต่ผลลัพธ์ของเขาเยอะมาก มีความประสบความสำเร็จสูงมาก คุณคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วเขาทำงานกี่อย่างฮะเขาทำงานไม่กี่อย่างนะฮะ แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันคืออะไรคุณลองสังเกตฮะ เวลาที่คุณทำหลายๆสิ่งเนี่ยคุณเขียน to do สักสิบอย่าง แล้วคุณนั่งทำนั่งทำมันเหมือนจะดีนะ แล้วบางครั้งคุณบอกว่าคุณทำทีเดียวสองอย่าง เช่นคุณสามารถทำงานไปด้วยกินข้าวไปด้วยอ่าเห็นไหมคุณเคยไปไหมคุณสามารถทำงานไปด้วยขับรถไปด้วย คุณสามารถ ขับรถไปด้วยคุยโทรศัพท์คุยเรื่องงานไปด้วย